สวัสดีจ้ายายเพ็ญปิยดาพาสวยมาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า ภาษาโคราชบ้านเองเหมือนเดิมค่ะสบายสบายเคารพสิทธิ์ทุกคนจ้ะ วันนี้ยายเพ็ญจะพาทำครีมที่แบบง่ายมากพี่น้องสำหรับคนที่ผิวแห้งอีกแหละ ผิวผิวธรรมดา กึ่งผิวแห้งด้วยจ้ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งง่ายๆพี่น้องจ๋าไม่มีอะไรมากมายเลยสองอย่างเองๆวันนี้จ้ะพี่น้องใครๆก็มีอยู่ติดบ้านอยู่ในครัวเรือนเอง อันดับแรกอะไรรู้ไหมครับพี่น้องจ๋านี่ยายเพ็ญได้มาจากไหนขวดใหญ่ๆ น้ำมัน olive oil ไอ้น้ำมัน oil น้ำมัน olive oil นะพี่น้องรู้จักใช่ไหม เออนี่แหละแล้วเขาก็เอามา หรือว่าเรียกน้ำมันมะกอกกันเนาะพูดง่ายๆน้ำมันมะกอกอันนี้ยายเพ็ญซื้อมาจากประเทศอิตาลี ไม่ต้องผ่านสารโรงงานที่ว่าพอดีไปรู้จักเขามาหาเขาก็เลยขายให้แบบว่า เขายังไม่ไปหาโรงงานอะไรเลยเขาทำเองนะพี่น้องจ้ะยายเพ็ญก็เลยได้มาเนาะ ก็เลยน้ำมันมะกอกนี่นะพี่น้องจ๋ามีสรรพคุณอะไรรู้ไหม สมัยโบราณด้วยนะ เปรียบเสมือนว่าอะไรรู้ไหมพี่น้องทองคำเหลวเลยเด้อเขาว่านะ แล้วก็มีสรรพคุณอะไรรู้ไหมพี่น้องไอ้มักผมเขาว่าผมนิ่มเอามามาร์กหนาทิ้งไว้กลางคืนหนาก็ชุ่มชื่น แล้วแถมยังมีวิตามิน อี ด้วยวิตามิน บี ดา เห็นไหมพี่น้องง่ายนิดเดียวแล้วช่วยบำรุงผิวให้เปล่งปลั่งกระจ่างใส นุ่มนวลเนื้อของมันเนื้อน้ำมันพี่น้องก็รู้อยู่มันนุ่มนวล น้ำมันมะกอกนะพี่น้องก็ซื้อได้ตลอดด้วยค่ะไม่ว่าอยู่เมืองนอกหรืออยู่บ้านเองซื้อได้ง่ายเนาะอันนี้นะคะ อันนี้ยายเพ็ญก็ใช้ประมาณสองช้อนชานะคะ สองช้อนชาด้วยจ้ะมาผสมกันแล้วจะบอกง่ายง่ายไม่มีอะไรเลยค่ะเอาสองช้อนชานะจ๊ะ นี่ เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่น้องคำว่าน้ำมันมะกอกมันสุดยอดอยู่แล้ว แล้วก็บางตัวนะพี่น้องก็รู้อยู่มัน ราคาสูงนิดหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าได้มาทำอาหารได้ได้มาทำผมได้ได้ทำเสริมสวยทาแป้งได้ตั้งหลายอย่างถูกไหมจ๊ะพี่น้องสองช้อนละคะแล้วก็นอกอื่นไม่มีอะไรค่ะอันนี้นางเอกวันนี้เป็นนางเอกของของของยายเพ็ญก็คือวาสลีนเหมือนเดิมจ้ะพี่น้อง วาสลีนพี่น้องก็รู้อยู่ อันนี้ซื้อมาจากออสเตรียด้วยที่บอกมานั่นนะเออก็รู้อยู่ว่าปรับผิวให้เรียบเนียน กระจ่างใสลดฝ้าจุดด่างดำกระอะไรก็ช่างพี่น้องและให้ความชุ่มชื่นต่อผิวยาวนาน ใครจะเอาไปนวด โดยที่ว่าไม่ผสมกับอะไรก็ได้ หรือว่าใครจะเอามาผสมที่ยายเพ็ญบอกไปครั้งที่แล้วก็คือมาใส่น้ำอุ่นนิดนึงไม่ใช่ใส่น้ำอุ่นละลายก็น้ำอุ่นนะแล้วก็เอามะนาวมาถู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 นวดทุกวันพี่น้อง กระฝ้า เบาลงได้ได้นะอันนี้เรื่องจริงกับยายเพ็ญทำมาเลยยายเพ็ญไปเที่ยวมาสองอาทิตย์กระปืงมาคือกันจ้ะพี่น้องเขียวคือกันนะจ้ะอืมที่นี่ยายเพ็ญก็ต้องพยายามหาอะไรที่มันให้ผิวมาปรับสภาพเดิมเนาะอ้าวอันนี้ก็คือกันค่ะสองช้อนชานะคะพี่น้องจ๋านั่นช้อนอีกแหละยายเพ็ญน่ะ ยายเพ็ญพยายามที่ใช้ช้อนแบบว่าของใครของมันน่ะจ้ะพี่น้อง เพราะอะไรมันจะได้ไม่บูดอืมวันนี้เสียเป็นใส่สีชมพู วันนี้จะไปเจอเพื่อนไปกินก๋วยเตี๋ยวกับเขาพี่น้องเอ้ยไม่ได้ออกไปตั้งหลายวัน โอ้พี่น้องจ๋าโทษทีใช่ช้อนหนึ่งก็พอช้อนพูนพูนก็พอลืมไป มัวแต่พูดเรื่องสองเรื่องที่ลืมเลยนี่ ช้อนเดียวนะคะพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋าพี่น้องก็รู้อยู่น้ำคำว่าน้ำมันน่ะมันจะไปละลายก็ไอไอ ไอวาสลีนดีมากพี่น้องจ๋าคำว่าวาสลีนทุกตัวด้วยพี่น้องลองเอาน้ำมันยี่ห้ออะไรก็ช่างพี่น้อง ไปละลายกับวาสลีนนะเอ้ยเนื้อเนียนเชียวพี่น้องจ๋า นี่เห็นไหม พี่น้องเราจะบอกว่าง่ายแล้วก็ไม่เหม็นเด้อ มันจะหอมกลิ่นไอ้น้ำมัน มะกอก บ้านฉันเรียกน้ำมันมะกอกพี่น้องนี่คนเข้าไปพี่น้อง เติมได้นะคะถ้าใครชอบเอ่อ ถ้าใครชอบข้นชอบเหลวเจิมเติมได้แต่อย่าเพียงว่าพอดีเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าบางคนน่ะ ไม่ชอบทาวาสลีนอย่างเดียวนึกออกไหมมันเหนียวบางคนมันเหนียวเขาไม่ชอบเนาะพี่น้องก็เอาน้ำมันมะกอกนี่แหละมาเติม พี่น้องจ้าน้ำมันมะกอกก็มีวิตามินอีนะโดยไม่ต้องไปเติมวิตามินอีดาเห็นไหมคะได้เลย อุ้ยยายเพ็ญอ่านมาหมดพี่น้อง ไม่งั้นไม่กล้าพูดหรอกพี่น้องหรอกเด้อแต่บางทีเองก็พูดได้แค่เท่าที่เองรู้เนาะเองไม่ใช่หมอเองไม่ใช่อะไรก็อย่างที่ว่าละค่ะผลลัพธ์แต่ละคนก็อยู่ที่ว่าผิวหน้าใครหน้ามันเนาะพี่น้องจ๋า นี่พี่น้องเห็นไหมงาม ออกเหลืองอ่อนๆพี่น้องจ๋าอุ้ยนี่ เนี่ยหนึ่งต่อสองพี่น้องอย่าเป็นว่ามันพอดีเป๊ะนะความเขียวความไอความเหนียวความข้นอะไรมันนะพี่น้องเดี๋ยวจะเป็นใจให้ดูนะจ๊ะเนี่ยเห็นไหม สวยพี่น้องชุ่มชุ่มนุ่มด้วยเด้อพี่น้องมันจะนุ่ม พี่น้องเอาทาไว้ทั้งกลางคืนเด้อค่ะมักไว้กลางคืนเลยทากลางคืนเลยเปะเปะไปเลยนวดไปเลยพี่น้องจ๋า เนี่ยเห็นไหม นวดทิ้งไว้กลางคืนเราตื่นเช้ามานะคะ หน้าใสหน้าชุ่มพี่น้อง แต่ไม่ได้ว่าเด้อถ้าคนแพ้ก็อย่าไปใช้เด้อค่ะ พวกน้ำมันมะกอกนะคะแต่ว่าอย่าเพียนว่าเออเองอย่าเพียนหาอะไรก็ช่างนะคะที่ เอาไว้ในครัวเรือนเองนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยผลไม้พวกนี้จะเอามาทำเป็นน้ำมันให้หมดพี่น้องสกัดเย็นให้หมดเดี๋ยวก่อนวันหลังเดี๋ยวจะพามาทำนะคะ พี่น้องจ๋าอย่าลืมลองไปทำดูค่ะนาชุ่มชื้นแจ่มใสค่ะสดชื่นกระจ่างใสใครจะเอาเฉพาะวาสลีนไปก็ทำมาร์กหน้าก็ได้หรือใครจะเอาเฉพาะน้ำมันมะกอกไปมาร์กหน้าอย่างเดียวก็ได้แต่ถ้าใครไม่ชอบก็เอามาผสมกันพี่น้องวาสลีนช้อนหนึ่งน้ำมันมะกอกสองช้อนชานะคะ สดชื่นนะชุ่มพี่น้องสองตัวนี่นะมีวิตามินสูงมากอยู่แล้วในน้ำมันมะกอกมีทั้งวิตามิน บี และวิตามิน อี ไม่ต้องไปเติมอะไรเลยที่นี่ ที่นี่ก็เป็นครีมที่แบบง่ายมากหน้าชุ่มชื้นลดริ้วรอยหน้ากระเด้งพี่น้องเพราะว่าอะไรรู้ไหมความริ้วรอยเองเวลามันชุ่มปุ๊บริ้วรอยมันก็เบาเบาถูกไหมพี่น้องนวดเด้อนวดอย่างที่บอกแหละนวดแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเหมือนเดิมสามครั้งนะพี่น้องนวด นวดไปจนกระทั่งมันใกล้แห้งนะพี่น้อง แล้วพี่น้องจะรู้เลยว่าทำสามวันเอ้าอย่าเป็นในทำสามวันหรือว่าสาม สามวันนั่นแหละแต่เช้ากลางคืนนะ หรือว่าใครมีเวลากลางวันนะช่วงโควิดยุคประหยัดนะพี่น้องก็ทำได้นวดไปเลยพี่น้องคนไหนที่อยู่บ้านนะเสร็จแล้วก็ทาครีมกันแดด อันนี้ได้ทั้งกลางคืนกลางวันนะพี่น้องเพราะมันไม่มีตัวตัววิตามินซีที่เองใส่มะนาวไปเองไม่ได้ใส่พวกวิตามินซีไปพี่น้องเห็นไหมสองอย่างง่ายๆจ้ะ สีก็สวย แล้ววัสลีนใครๆก็มีน้ำมันมะกอกใครๆก็มีเพราะว่าเองอะทำกับข้าวอยู่แล้วเนาะ บางที่เองซื้อน้ำมันอย่างอื่นมาพี่น้องก็ลองเปลี่ยนเป็นซื้อมันมะกอกมาที่มาเองจะได้ทำเอ่ออะไรนะได้ทำกับข้าวได้ได้ทำสวยได้ได้มัดผม มันมะกอกนี่ได้ทั้งผิวกายผิวตัวผิวหนังได้หมดโทษที่หัวจรดเท้าพูดก็ว่าได้ มัดผมก็ได้เขาว่านี่ยายเพ็ญมัดผมวันนี้ ยายเพ็ญมัดผมเสร็จอะไรมันก็สระผมพอยายเพ็ญจะออกไปข้างนอก แล้วก็คลิปนี้นะคะ ถูกใจใครบางคนหรือว่าไม่ถูกก็ไม่เป็นไรค่ะก็ลองไปทำดูกันนะคะเผื่อจะถูกก็รุ่นพี่รุ่นน้องน้องๆคนไหนคนไหนคนหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า ถ้าพูดผิดพูดถูกก็ขอโทษขออภัย แต่ยายเพ็ญเชื่อได้เลยว่า คนเราน่ะมนุษย์เราน่ะสวยทุกคน ไม่ว่าขาวหรือดำไม่ว่าเตี้ยหรืออ้วนหรือผอมหรืออะไรก็ช่างคุณจะครบโทษทีนะคะครบสามสิบสองประการหรือไม่ครบงามหมด แต่ละคนมีความสามารถพิเศษเฉพาะตัว เชื่อได้เลยค่ะ พี่น้องสังเกตว่าอย่างกีฬาคนพิการเห็นไหมเขาก็มีเก่งเห็นไหม เก่งได้เก่งกีฬาแล้วก็เก่งวาดภาพ หัวสมองบางทีเก่งคอมพิวเตอร์พี่น้อง อืมเห็นเขาอย่างนั้นนะคะเก่งนะคะเก่งทุกคนค่ะไม่ว่าขาวดำเตี้ยสูงผอมอ้วนสวยหมดแต่ละคนมีความสามารถ เก่งแต่ละคนดีทุกคนสวยทุกคนสวยคนละอย่างบางคนก็คิ้วสวยบางคนก็ตาสวยบางคนก็ผมสวยพี่น้องแต่ละคนไม่เหมือนกัน ยายเพ็ญเตี้ยสันแต่แบบไรแต่ยายเพ็ญเกิดแบบออกมาความปรารถนาดีเรื่องความงามให้พี่น้องบางบุญเองใช่ไหมคะเออหนูไม่ได้ยายเพ็ญหรือว่าหนูด้วยค่ะไม่ได้สอนรักผู้ใหญ่ผู้รู้ทุกอะไรด้วยค่ะอันนี้เองพูดถึง ให้กำลังใจกันเนาะขอพูดว่าให้กำลังใจกันว่าคนเราน่ะเกิดมาก็อยากรวยอยากมีกันทุกคนนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเองก็เขาเรียกต้นทุนไม่เท่ากันแต่งามหมดทุกคนงามค่ะ อันนี้จากพูดจากใจจริงค่ะเองก็อายุเยอะแล้ว เนาะเองจะได้ต่อสู้ไอ้โควิดในประเทศไทยไปด้วยกันให้กำลังใจกันนิดๆหน่อยๆไม่ได้สอนใครด้วยค่ะไม่ได้บอกใครแต่อันนี้ปรารถนาดีจากช่องยายเพ็ญปิยดาพาสวยนะคะขอบคุณนะคะถ้าพูดผิดหูใครก็ต้องกราบขออภัยค่ะอย่าลืมไปทำครีมนะคะจะได้สวยหมดกันค่ะสวยทุกคนเก่งทุกคนนะคะขอบคุณค่ะที่เขามาติชมขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ